ก็มิ้นไม่ใส่ตรงนี้เขาให้ใส่ตรงข้อศอก
ก็มันขึ้นมาเอง
มิ้นไม่ลงอยู่แล้วละ
พี่คิงหลอกอะไรน้อง หลอกอะไรน้อง
ฮะ
เราอะ
บอกว่าน้องอ่ะ เอาโอ๊ยเอาถุงเท้ามาที
ใครมันแกล้งใครกันมัน
บอกว่าเอาถุงเท้าอ่ะ
เออ
ใส่ไว้ตรงข้อศอกจะได้ไม่เจ็บใส่ไว้ตรงนี้
สนุกไหมวันนี้
สนุกครับ
เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยตัวน้องหนัก
เฮ้ยเราต้องบอก เราต้องบอกว่าไม่เหนื่อยดิเราเป็นพระเอก
ไม่เหนื่อย
เออ
ใครบอกเหนื่อย
เออ ไม่มี
ไม่มี
เนอร์แล้ว
เออทำไม
ไม่เหนื่อยใช่ไหม
ไม่เหนื่อยฉันไม่เคยเหนื่อย เมื่อก่อนฉันอยู่สุพรรณฉันกวาดบ้านทุกวันเลย
จริงๆเลยค่ะ
ฉันถูบ้าน
แฉะไปหมดแล้ว ไม่รู้จะแฉะไปถึงไหน
ฉันกวาดบ้านเสร็จฉันไปพายเรือขายผลไม้ต่อ
ไปเถอะ
เลอะเทอะจริงๆ
เป็นยังไงบ้าง ส่งการบ้านค่ะ
บ้าน
เป็นยังไงบ้างวันนี้ เป็นพี่เลี้ยงที่ดีไหมคะ
พาน้องไปกินข้าวเรียบร้อยหมดแล้วครับตามภารกิจที่พี่เพื่อนสั่งไว้
แล้วถ้าน้องทำอะไรไม่ดีไหมคะ
ไม่มีครับ พาน้องไปเข้าห้องน้ำกินข้าวดูแลทุกอย่างอ๋อ
แล้ว
สนใจ
ไปพาน้องไปเที่ยวสวนสัตว์มาด้วย
ไม่ใช่แกไปเจอมาจริงแกเก่งมาก
พาน้องไปดูยีราฟมา
เออ แล้วพาไปขโมยแล้วไงของรางวัลที่ได้มาของชำร่วยอ่ะ
โอ้
เออมี
ทำไมถึงได้มา
ไปโกเขาค่ะ
ไปโกงเหรอครับ
<laughs> เนี่ยไง ถึงบอกว่าทำอะไรที่ไม่ดีฮะ
แต่คนโกงได้อะไรได้ดินสอ
ไม่คนนี้ก็โกงค่ะ
แม่บอกฉันไม่น่าปล่อยพวกแกไว้เลยจริงๆ
คนดูมี
เพื่ออะไร อ่ะเล่าเร็วเล่าทำให้ทำทำให้แม่ดูเร็ว
เอาเร็ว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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยรถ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 เฮ้ยรถทำได้ไงเนี่ยเก่งเหมือนกันนะเนี่ย